พี่น้องเอ้ยเจออีกแล้วเด้อ เจออีกแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับที่เห็นนี่แหละครับ เนี่ยครับผมเห็ดเห็ด กำลังขึ้นเต็มเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็ดโคนไอ้ขายาวครับที่ว่าไอ้ขาใหญ่ๆอ่ะ เนี่ยครับผม มีเยอะเลยนะครับนี่มีหลายมีหลาย แต่ว่ามันจะอยู่ในป่า เนี่ยครับผมจะแหวกให้ดูเลยเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ย พอดีออกมานาครับพอดีออกมานา ก็เลยเดินมาดู ก็เลยมาเห็นครับ ต้องระวังระวังครับเดี๋ยวมันจะเหยียบมัน เนี่ยครับอีกดอกหนึ่ง นี่ครับข้างในนี่ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ กำลังตูมก็มีครับ นู่นนะ นู่นนะครับ มีหลายแล้วครับนี่สงสัยจะต้องเป็นกระตาเลยเลยครับนี่ เนี่ย นี่ข้างในนี่ก็มีครับนี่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  เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ย มีหลายนะครับนี่ ไม่ใช่น้อยๆแต่ว่ามันแหวกไม่ได้ครับมันต้อง ค่อยๆเดินแล้วก็แหวกเข้าไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ย เออ มันที่เก่าที่เดิมนะครับ นู่นข้างในนู่นก็มีครับนู่นเห็นขาวๆนู่นครับ เอาเลยครับเด้อผมจะเอาเห็ดเด้อ